ก็ชัดเจนหน่อยนะ นี่พี่เห็นไหมครับ ครับพี่พี่ นี่นะตัวเลขที่นางให้มานะ นี่จะตรงกับกระดาษ นี่หนึ่งสองแปดนะครับผม นี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงกระดาษผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดาChannel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้รีบกลับมาหานางนะ ก็กะว่าจะมาเปิดหวยด้วยนะครับ เพราะว่าพี่พี่ เอฟ ซี หลายท่านเลยคอมเมนต์บอกว่าจะเก็บไว้ทำไมจะกักไว้ทำไมนะ ให้รีบเปิดซะจะได้มีจะได้อาไปซื้อกันทันนะ เพราะหวยจะออกวันที่สองนะ ก็ให้เปิดก่อนได้นะ ผมก็เลย อ่าตัดสินใจมาเปิดวันนี้นะ ให้ให้นางเนี่ยร่วมเปิดกับผมด้วยนะแล้วก็ผมเนี่ยก็ได้นำ น้ำแดงน้ำส้มน้ำเขียวเนี่ยรู้ว่านางเนี่ยชอบทานนะครับผมนี่เลยก็ซื้อมาฝากนางด้วยนะ ก็ ผมก็มารบกวนนางหลายครั้งแล้วแต่ทุกครั้งที่มาผมก็ได้นำของเล็กน้อยมาอยู่นะ แต่ว่า ผมเนี่ยก็จะไม่มาหานางบ่อยๆนะ นี่พี่ๆได้ยินเสียงอ่าอ่าลูกหมาไหมครับ นี่ลูกหมา อยู่แถวนี้นะ ก็เป็นหมาจรแถวนี้เลยนะครับผม มาทุกครั้งก็จะได้ยินเสียงมากไม่ได้ยินเสียงมากนะแต่ครั้งนี้ผมได้เจอหมาหมาเลยนะลูกหมานะครับผมเป็นหมาจรแถวนี้นะครับผม นี่นะผมก็ได้ซื้ออ่าน้ำมาสามสีเลย ที่แม่นางเนี่ยทั้งหลายเนี่ยชอบกันครับผมโอเควันนี้เลยผมจะมาเปิด ให้ พี เอฟ ซี ดูนะว่าแม่นางเนี่ยโฮงตัวเลขอะไรบ้างนะเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับผมผมเองยังไม่ได้เปิดนะกระดาษที่พอมาเนี่ยผมได้ใส่กระเป๋าไว้นะครับผม ก็จะมาให้น้ำนางก็ให้นางเนี่ยเปิดตัวเลขนะครับผม ก็ อาจจะไม่มารบกวนนางบ่อยๆแล้วนะ ถ้าเราพร้อมเนี่ยเราไปหานางกันเลยครับผม ไปครับพี่ ก็มาในช่วงบ่ายนะผมก็เพิ่งจะว่างนะครับผมก็รีบมาเปิดหวยให้พี่ได้ดูนะ ก็ ผมเนี่ย ก็อาจจะมาหานางเนี่ยนานๆครั้งนะก็ไม่อยากมารบกวนนางบ่อยๆแล้วนะครับผม นี่นะเราเข้ามาหานางกันเลยครับผม ต้องบอกว่าในที่แห่งนี้เนี่ยก็ อยู่ในกลางป่านะพี่ๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะรกหน่อยนะแต่ก็ เป็นที่อ่าทุรกันดารนิดหน่อยนะ <coughs> แต่ก็มีแบบอ่าชาวบ้านเนี่ยมาทำไร่แล้วก็มาเลี้ยงวัวใกล้ๆแถวนี้นะ <coughs> นี่ บรรยากาศดีมากพี่เหมือนฝนจะตกเลยนะ มาถึงแล้วเนี่ยลมเนี่ยต้อนรับผมตลอดเลยนะ นี่เอ่อผมเจอรอบนั้นเจอรังผึ้งเลยนะ เดี๋ยวพี่ได้ดูพี่ เอฟ ซี ได้ดูก่อนนะ อยู่ไหนนะนี่นี่พี่ เริ่มก่อตัวแล้วนะ น่าจะมาจาก แถวนี้ดอกไม้เยอะนะ นี่ รังผึ้งเริ่มเกาะตัวกันนะ นี่ รังเบลเลอร์เลยนะ พี่เจอไหมครับนี่ น่าจะเพิ่งมาทางทำรังนะ อาทิตย์อีกสองอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยน่าจะมีน้ำหวานแล้วนะครับนี่ อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า รอบที่แล้วเนี่ยผมมาก็ไม่ได้ทำตามสัญญาที่นางบอกนะนางเนี่ยเหมือนจะโกรธผมมากเลยนะ แต่นางเนี่ยก็เข้าใจอยู่นะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยได้นำชุดมาให้เพื่อนนางนะ อุ้ยผีเสื้อสวยมาก แต่แม่นางแม่นางจำปาเนี่ยผมรู้สึกว่านางเนี่ยจะใจดีนะจะเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะ <coughs> แต่เพื่อนของนางเนี่ย ก็ก็ใจดีนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เจอเพื่อนนางบ่อยๆนะเจอแต่นางจำปานะที่เจอบ่อยนะ นี่พี่ถึงแล้วนะครับ เถาวัลย์เยอะมาก ต้นไทรขนาดใหญ่นะ น้องเบสนะได้มาเมื่อวานนะก็ได้มาทำความสะอาดบริเวณรอบๆนี้นะ นี่ หญ้าเยอะมากเลย เดี๋ยวไว้นานๆที่นานๆเนี่ยผมจะมาอีกรอบนึงนะก็ไม่อยากมารบกวนนางบ่อยครับผม วันนี้ก็อาจจะ มาให้นางเปิดตัวเลขนะ ที่นางได้วงไว้กับผมนะก็ผมเนี่ยได้นำน้ำที่นางนางทั้งหลายเนี่ยชอบเนี่ยนะจะมีสามสีเลยน้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้มนะครับผม เอาน้ำเบนมาทำความสะอาดเรียบนะ ก็ นี่ผมขอมาถ่ายวิดีโอนะไม่ได้มาลบหลู่หรือเจตนาแต่อย่างใดนะครับผม ก็ ผมน่าจะให้แม่นางเนี่ยมาเปิดหวยให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะแล้วก็รวมทั้งผมนะก็ ให้โชคดีด้วยนะครับผม <coughs> อันนี้อะไรอ่ะ นี่นะพี่ๆดูจากรอบๆต้นนะน่าจะอายุร้อยกว่าปีได้นะอย่างที่นางเนี่ยบอกนะครับผม นี่นะ ขนาดใหญ่เลยนะครับผม มีผ้าเนี่ยผ้าเหลืองเนี่ยผูกด้วยนะ อยู่บริเวณรอบๆตรงนี้นะ มาตอนนี้เรามาถึงละ เดี๋ยวเรามานั่งสมาธิแล้วก็บอกนางดีกว่า อ่าน้ำเนี่ยทั้งสามสีเนี่ยผมจะให้นางออกมาแล้วก็ผมเนี่ยจะให้กับ นางเลยนะให้กับมือตัวเองเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะพี่ นี่นะครับพี่ น้ำสามสีนะ แล้วก็ มีกระดาษนะ แล้วก็เมจิกนะผมจะให้นางเนี่ยเปิด อ่าผมจะให้นางเนี่ย เปิดนะครับผมแล้วก็ลองให้เขียนในมือผมนะครับผมว่านางเนี่ยจะเขียนเป็นตัวเลขอะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยครับผม เสียงอะไรเนี่ย สวัสดีครับแม่นางวันนี้แม่นางออกมาไวมากเลยนะครับ แม่นางครับ วันนี้แม่นางออกมาไวมากเลยเนาะ ปกติผมรอนานมาก โอ้ วันนี้แม่นางไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาเนาะ
ไม่
ผิวขาวมาก วันนี้แม่เพื่อนแม่นาง ไม่มาด้วยเหรอครับ
ไม่มาค่ะ
แม่นางชบาไม่มาด้วยเหรอครับ
ไม่มาค่ะ
แม่นางนั่งคุยกับผมก่อนนะ ผมรบกวนเวลาไม่นานนะ
ค่ะ
ก็ผมต้องขอโทษที่มารบกวนแม่นางบ่อยๆนะ
ค่ะ
แม่นาง
ค่ะ
ข้างในเนี่ยเพื่อนแม่นางเยอะใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว ผมมารบกวนแม่นางบ่อย แม่นาง ว่าอะไรผมไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อืม ไม่ว่านะ
ไม่ว่าค่ะเพราะคนเนี่ยชอบมาขอหวยบ่อยมากเลยทุกคน
โอ้เพราะว่าคนอ่ะ มาขอหวยที่นี่บ่อยนะ
ค่ะ
ผม ถ้ามารบกวนแม่นางบ่อยๆผมต้องขอโทษด้วยนะครับ อืม ผมเนี่ย ยังไม่ได้เปิดหวยนะ แต่พี่ เอฟ ซี เนี่ย ก็บอกมาว่าให้รีบเปิดหวยนะ จะได้มี เวลาที่ซื้อหวยนะ ผมก็ทำตามที่พี่ เอฟ ซี บอกนะ ตอนแรกผมกะว่าจะเปิดในวันที่หนึ่งนะ แต่ว่าผม อ่าก็อยากมาให้น้ำแดง น้ำส้มน้ำเขียวแม่นางด้วยก็เลยมาหาแม่นางก็ให้แม่นางเนี่ยเปิดด้วยตัวเองดีกว่าเนาะ แล้วก็ผมได้นำเมจิกมาให้ด้วยนะ นี่ ผมจะให้แม่นางเนี่ยลองเขียนในมือผมนะตัวเลข ว่าจะตรงกับที่แม่นางเนี่ยได้ให้ผมไว้หรือเปล่านะ แล้วก็ผมจะเปิด เปิด นะครับผมให้แม่นางเปิดนะ แม่นาง แม่นาง ผมขออนุญาตนะ เพราะแม่นางเนี่ยก็ให้โชคให้ลาภกับคนมามากมายแล้วนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามาใกล้นะ แม่นาง นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่แม่นางได้วงไว้นะครับผม แม่นาง ลองเปิดให้ผมดูนะครับผม ในมือผมเนี่ยจะเป็นตัวเลขนี้นะพี่ แต่แม่นาง เขียนแบบ ก็ชัดเจนหน่อยนะ นี่พี่เห็นไหมครับ หนึ่งสองแปดนะครับผม หนึ่งสองแปดนะครับ นี่ พี่ๆเจอไหมครับ นี่ที่แม่นางเนี่ยเขียนให้ผมนะหนึ่งสองแปดแล้วก็เดี๋ยวเรามาเราลุ้นกระดาษกันนะ ว่าแม่นางเนี่ย เขียนตัวเลขอะไรบ้างนะ แม่นางผมขออนุญาตนะ ผมรบกวนเวลาไม่นานนะครับ โอ้ยแม่นาง แม่นางวงตัวเลขเหมือนกับของผมเลยนะหนึ่งสองแปด นี่ครับพี่พี่ เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเด้เลยหนึ่งสองแปดนะครับนี่พี่ๆเห็นเหมือนกันไหมครับ หนึ่งสองแปดนะ ก็งวดนี้ ผมขอตามด้วยคนนะครับผมก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ ทุกท่านแล้วก็รวมทั้งตัวผมด้วยนะแล้วก็ พี่ที่รับชมคลิปนะก็ขอให้ถูกหวยทั่วกันนะ โดยทั่วกันนะครับผม ผมรบกวนแม่นางไม่เยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะต้องรีบกลับแม่นางก็ต้องรีบกลับนะ เพราะว่าผมมาบ่อยๆผมก็เกรงใจแม่นางนะครับ นี่ผมให้ด้วยตัวเองเลยนะเพราะพี่ เอฟ ซี บอกว่าถ้านางมาเนี่ยให้ด้วยตัวเองจะดีกว่านะ แม่นางของที่แม่นางชอบนะ
ขอบใจมาก ขอบคุณมาก
ครับผม แม่นางกลับเข้าไปเลยครับผมรบกวนแม่นางนานแล้วครับผม ผมกลับแล้วนะครับ นี่ครับพี่พี่ นี่นะตัวเลขที่นางให้มานะ นี่จะตรงกับกระดาษ นี่หนึ่งสองแปดนะครับผม นี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงกระดาษผมด้วยนะครับผม นี่นะครับพี่พี่ เรามารอลุ้นหวยวันที่สองพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะครับที่แม่นางวงไว้นะ นี่ ตรงกับที่เขาเขียนให้ผมเยอะเลยนะ นี่พี่ๆเห็นกันไหมครับ นี่ แม่นางเนี่ยก็กลับเข้าไปนะเพราะว่าแม่นางเนี่ย ไม่อยากจะออกมาข้างนอกบ่อยๆนะ ก็ผมเองก็มารบกวนนางบ่อยละแล้วก็ ผมก็ตั้งใจจะมาเปิดแล้วก็จะ เอาพวกน้ำแดงมาให้นะน้ำแดงน้ำส้มน้ำเขียวมาให้นะ โอเคครับพี่ๆผมเองก็จะต้องรีบกลับละไม่อยากจะรบกวนเยอะแล้วนะพอพี่ท่านใด ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมนะสำหรับพี่ที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็มารอลุ้นหวยพร้อมๆกันนะขอให้พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนี่ยมีโชคมีลาภพร้อมๆพร้อมๆกับผมเลยนะ ก็ ผมก็ต้องบอกว่าต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ก็ขอให้ รอ ลุ้นหวยอย่างมีความสุขกันนะครับพี่ๆก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ <coughs> ผมก็ขอกลับบ้านก่อนนะครับผม